มือถืองบไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผมเลือกรุ่นที่สามารถหาซื้อได้มาให้ทั้งหมด หก รุ่นด้วยกัน ใครอยากได้สเปคแรงๆ กล้องสวยๆ ติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ และที่สำคัญผมจะวางลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นลิงก์จากทาง Official เลย เพื่อนๆจะได้รับเครื่องแท้ส่งตรงจากแบรนด์แน่นอน ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ มาเริ่มกันที่รุ่นแรกเลยนะครับ realme 7 Pro รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ราคาถูกที่สุดนะครับผมในคลิปนี้ แต่ว่าสเปคเนี่ยก็จัดเต็มไม่แพ้กันเลยนะครับผม รุ่นนี้มีข้อดีข้อเด่นหลายอย่างเลยนะครับ ทั้งชาร์จเร็วมากๆ ชิปที่ให้มาอย่างแรงเลยนะครับ กล้องหลังสี่เลนส์หน้าจอเป็น Super AMOLED ด้วยนะครับผม กับราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อย่างที่บอกไปนะครับว่ารุ่นนี้เขาชูจุดเด่นในเรื่องของการชาร์จเร็วนะครับผม realme 7 Pro นะครับจะให้แบตมาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมระบบชาร์จเร็วที่ หกสิบห้า วัตต์ ทาง Realme เนี่ยเรียกว่า Super Dash Charge เราสามารถชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในเพียง สามสิบสี่ นาทีเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าเป็นระบบชาร์จเร็วที่สุดในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับหน่วยประมวลผลที่รุ่นนี้เลือกใช้ก็คือ Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี นะครับผม จะเป็นรุ่นที่ผลิตบนสถาปัตยกรรม แปด นาโนเมตรนั่นเอง โดดเด่นทั้งด้านประสิทธิภาพแล้วก็การประมวลผล ใส่ความแรงมาถึง สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ และยังมาพร้อมกับ Adreno หกหนึ่งแปด ด้วย ที่สามารถทำให้เราเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลนั่นเอง ตัวหน้าจอของ realme เจ็ด Pro นะครับจะใช้เป็นเทคโนโลยี Super AMOLED เลยนะครับผมขนาดที่ หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดให้มาที่ Full เอช ดี Plus มีสัดส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่องเนี่ยถึง เก้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม แล้วก็เป็นจอที่รองรับเซ็นเซอร์สแกนลายมือใต้จอด้วย ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าจอเนี่ยสามารถสู้แสงได้อย่างดี แล้วก็ให้สีสันที่สวยสดงดงามมากๆ มาดูในเรื่องกล้องของรุ่นนี้บ้างนะครับผม กล้องหลังเนี่ยให้มาทั้งหมด สี่ เลนส์ด้วยกัน สูงสุดที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รวมถึงมีเลนส์มุมกว้างที่ แปด ล้านพิกเซล อีก สอง เลนส์เนี่ยจะเป็นเลนส์ macro แล้วก็ depth sensor นะครับ ให้มาอย่างละ สอง ล้านพิกเซล ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นเซ็นเซอร์จากทาง Sony นะครับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดสอง ก็แน่นอนนะครับว่าจะทำให้เราสามารถถ่ายภาพได้สวยงามแล้วก็คมชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเอง มีโหมด Pro แบบ Night Cap ด้วยนะครับ ทำให้เราสามารถถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยได้คมชัดมากยิ่งขึ้นกล้องหน้าของรุ่นนี้นะครับจะให้มาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ เอ ไอ Beautification ด้วย ที่จะทำให้ภาพเซลฟี่ของเพื่อนๆเนี่ยคมชัดแม้ว่าเราจะถ่ายในตอนกลางคืนนั่นเองนะครับ และที่สำคัญเนี่ยรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับลำโพงคู่แบบสเตอริโออีกด้วย ทำให้เราสามารถรับชม Entertainment เนี่ยได้จุใจมากๆเลยนะครับ สเปคอื่นๆนะครับรุ่นนี้จะใส่ได้ สอง ซิม พร้อมกับใส่ เอส ดี card ได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก กิก ใช้เป็น ยู เอส บี Type C แล้วด้วยนะครับผม รองรับบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็รันบน Android สิบ นะครับ ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ จริงๆแล้วรุ่นนี้เนี่ยสามารถอัพเป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด ได้ด้วยนะครับผม กับราคาเพียง หนึ่งหมื่น เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดในคลิปนี้เลยนะครับผมอ่าจากสเปคต่างๆที่เขาให้มานะครับผมแน่นอนว่าเขาเน้นเรื่องการชาร์จเร็วที่สุด แล้วก็เรื่องของกล้องที่ให้ชิปเซ็ตมาแบบสวยๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัวหน้าจอแบบ Super AMOLED ด้วยสีสวยหน้าจอคมชัด รวมถึงกล้องหน้าด้วยนะครับผมที่ให้มาถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซลด้วยนะทั้งหมดทั้งมวลนี้ถ้าเกิดว่าชอบรุ่นนี้เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้เลย มาถึงรุ่นที่ สอง ของวันนี้นะครับ Xiaomi Mi สิบ ที Pro มือถือที่เน้นเรื่องกล้องเรื่องจอ แล้วก็คุณภาพระดับเรือธง บอกได้เลยนะครับว่าใครที่อยากได้มือถือที่ครบไปซะทุกอย่างเนี่ยรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับกับราคาเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม มาเริ่มกันที่จุดเด่นหลักๆของรุ่นนี้เลยนะครับ นั่นก็คือกล้องที่ให้มาถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับผมเป็นกล้อง เอ ไอ ระดับเรือธงเลย ใช้เซ็นเซอร์ของ Samsung เอช เอ็ม เอ็กซ์ ที่มีรูรับแสงขนาด เอฟ หนึ่งจุดหกเก้า สามารถซูมแบบดิจิตอลได้ถึง สามสิบ เอ็กซ์ แล้วก็มี โอ ไอ เอส ด้วยนะครับ กันสั่นแบบฮาร์ดแวร์นั่นเอง ในราคาเท่านี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าหากันสั่นแบบฮาร์ดแวร์เนี่ยยากมากๆ มีเลนส์มุมกว้างนะครับ ให้มาที่ สิบสาม ล้านพิกเซล สามารถถ่ายได้มุมกว้างสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา แล้วก็มีเลนส์ macro ให้มาที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ รวมทั้งหมดเป็น สาม เลนส์ด้วยกันนะครับผม บอกได้เลยว่ากล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเนี่ยทำให้เราสามารถถ่ายภาพได้คมชัด แล้วก็สามารถซูมได้ไกลมากๆด้วยนะครับ รวมถึงเราสามารถบันทึกวิดีโอ แปด เค ได้ด้วย แล้วก็สามารถกดชัตเตอร์จากตอนที่เราถ่ายวิดีโอนะครับได้ถึง สามสิบสาม พิกเซลเลย จอของรุ่นนี้ก็ไม่ได้น้อยหน้าเลยนะครับผม มาพร้อมกับหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ หรือถ้าเกิดพูดให้เข้าใจง่ายก็คือสามารถแสดงผลหน้าจอเนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฟรมต่อวินาทีนั่นเอง ทำให้เรารู้สึกว่าหน้าจอเนี่ยลื่นไหลมากๆ แล้วก็สบายตาไม่เวียนหัวนั่นเอง และยิ่งเมื่อเราเล่นเกมหรือว่าเลื่อนดูเนื้อหาต่างๆเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกว่ามันลื่นไหลจริงๆนะครับผม ซึ่ง frame rate ที่ผมพูดไปนะครับจะเป็นแบบ Adaptive Sync ที่จะปรับค่าให้เหมาะสมตั้งแต่ สามสิบ เฮิร์ตซ์ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ นั่นเอง ระบบ Adaptive Sync เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถประหยัดแบตเตอรี่ได้ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับหลังจากใช้งานมาอย่างหนัก หก ชั่วโมง ตัวขนาดหน้าจอที่เขาให้มาเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียด Full เอช ดี Plus รองรับช่วงความกว้างของสีแบบ ดี ซี ไอ พี สาม ด้วย แล้วก็มีระบบ True Color ด้วยนะครับผมที่ช่วยให้หน้าจอของคุณเนี่ยถูกปรับ frame rate ได้อย่างแม่นยำนั่นเอง นอกจากนี้เขายังมีระบบป้องกันสายตาเราด้วยนะครับ ที่จะทำให้การอ่านคอนเทนต์หรือว่าการอ่านนิยายต่างๆของเพื่อนเนี่ยได้สบายตามากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะครับผม รุ่นนี้มาพร้อมกับ Snapdragon แปดหกห้า ที่รองรับ ห้าจี นะครับผม ให้แรมมาที่ แปด กิก ความจุที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับผม ในรุ่นนี้นะ ในราคานี้นะครับผม เป็นการประมวลผลที่ทำได้ทรงพลังแน่นอนนะ ไม่ว่าจะใช้งานแบบไหน ไม่ว่าจะเล่นเกม ไม่ว่าจะทำงานเนี่ย ก็จะใช้งานได้ลื่นไหล และที่สำคัญตัวแรมที่เขาให้มาเนี่ยเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า ด้วยนะครับผม ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย แล้วก็ storage ของเขาเนี่ยเป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ด้วยนะครับผม ก็จะทำให้อ่านเขียนได้อย่างรวดเร็วเช่นกัน และที่สำคัญนะครับ ซี พี ยู รุ่นนี้ทำให้เรารองรับ Wi-Fi หก ได้ด้วย มันก็จะทำให้เราสามารถเชื่อมต่อได้อย่างไม่มีสะดุดนั่นเองนะครับ แบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ยถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับ พร้อมระบบชาร์จเร็วที่ สามสิบสาม วัตต์ทำให้ Mi สิบ T Pro นะครับสามารถชาร์จแบตเนี่ยได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาเพียง ห้าสิบเก้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ ไม่ถึงชั่วโมงด้วยนะขาด หนึ่ง นาทีและนอกจากนี้นะครับผมก็ยังมีฟังก์ชันต่างๆอื่นๆเนี่ยที่ใส่เข้ามาให้อีกนะครับผมทั้งมอเตอร์แกน X รองรับ เอ็น เอฟ ซี นะครับผมมีเทคโนโลยี Liquid Cooling ด้วยนะครับผมทำให้ตัวเครื่องเนี่ยไม่ร้อนจนเกินไป แล้วก็มีสแกนลายนิ้วมือที่ด้านข้างของตัวเครื่อง มีลำโพงแบบ Super Linear ด้วยนะครับผมและก็สามารถบันทึกเสียงแบบ สาม ดี ได้ด้วยอ่าก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ราคาถูกมากๆเลยนะครับ เพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมแต่ว่าเหมือนใน Lazada ตอนนี้จะหมดแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาเข้ามาอีกเมื่อไหร่นะตอนนี้ที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นะครับผมตอนนี้ของมันหมดแล้ว แต่ผมเชื่อว่าเราสามารถหาซื้อที่อื่นได้นะครับผมทั้ง เจ ดี Central ทาง Shopee นั่นเองนะครับลองไป search หากันดูนะ ถ้าเกิดว่าอยากได้มือถือที่แรงนะครับสเปคเรือธงเนี่ยราคาจับต้องได้รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เอาละครับผมมาถึงรุ่นที่ สาม ของวันนี้ vivo V ยี่สิบ Pro ห้า จี มือถือที่เน้นกล้องหน้าเป็นหลักเลยนะครับ ตัวกล้องหน้าเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ ส่วนกล้องหลัง vivo จะไม่ทำให้ผิดหวังอีกเช่นกันนะครับผมมาพร้อมกับระบบชาร์จเร็วมากๆด้วยนะครับ แล้วก็ชิปเซ็ตที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าแรงพอสมควรเลย กับราคาเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแน่นอนนะครับผม vivo รุ่นนี้เนี่ยเขาเน้นในเรื่องกล้องหน้าเป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่าเขาให้กล้องหน้าแบบคู่มาถึง สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล ไม่ใช่ว่า สี่สิบสี่ ล้านพิกเซลทั้งสองเลนส์นะครับผม จะมีอีกเลนส์หนึ่งที่เป็น Super Wide Angle ขนาด แปด ล้านพิกเซลนะครับผม แน่นอนว่าให้มาขนาดนี้เนี่ยกล้องหน้าจะต้องโหดมากๆ ใครที่ต้องการกล้องหน้าไปไลฟ์สดนะครับ ใครที่ต้องการกล้องหน้าไปทำ vlog นะครับผม รุ่นนี้ตอบโจทย์ให้มากๆนะครับผม ตัวกล้องหน้าเนี่ยเขามีระบบ auto focus ด้วยทำให้ภาพที่เราถ่ายออกมาเนี่ยเป็น depth of field นะครับผม แล้วก็ยังสามารถถ่ายเซลฟี่ได้กว้างมากๆด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเขาใส่เลนส์มุมกว้างไม่ถึง แปด ล้านพิกเซลนั่นเอง ซึ่งฟังก์ชันที่เขาใส่มาให้เนี่ยก็คือ Eye Focus นั่นเองนะครับผม ตัว Eye Focus เนี่ยก็จะทำให้เป็นการจับโฟกัสที่ดวงตาของเราทำให้หน้าเราเนี่ยจะไม่มีวันเบลอเลย ที่สำคัญนะครับผมเขามีระบบ เอ ไอ ที่ช่วยถ่ายในที่มืดด้วยนะครับผมทำให้เราสามารถถ่ายกล้องหน้าในที่มืดได้คมชัดมากๆนั่นแหละก็แน่นอนนะครับผมว่าเน้นกล้องหน้าขนาดนี้เป็นกล้องหน้าที่สามารถถ่าย โฟร์ เค ได้นะครับผมใครที่ต้องการกล้องหน้ามาทำเป็นคอนเทนต์ต่างๆนะครับผมรุ่นนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆเลย และที่สำคัญนะครับตัวกล้องหลังเนี่ยให้มาถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลด้วย ให้เลนส์ Ultra Wide Angle เนี่ยมาที่ แปด ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ Depth Sensor ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ แต่ถึงกระนั้นเนี่ยก็ยังสามารถถ่ายภาพ macro ได้ด้วยนะครับ ระยะใกล้เพียง สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับผมแน่นอนว่าภาพจะคมชัดมากๆด้วย ยังใส่ Super Night Mode มาให้อีกด้วยนะครับผมเราสามารถเอาไปถ่ายกลางคืนได้อย่างสวยสดงดงามมากๆด้วย และที่สำคัญที่ผมชอบมากๆเลยก็คือเรื่องของ Auto Focus นั่นเองนะครับ ระบบโฟกัสแบบ Motion ที่จะติดตามวัตถุของคุณทำให้การถ่ายวิดีโอของคุณเนี่ยคมชัดแล้วก็ เคลื่อนไหวได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง นอกจากนี้นะครับยังมีระบบ สาม ดี Sound Tracking ด้วย ช่วยให้เสียงของคุณยังคมชัด แล้วก็ทำให้เน้นเสียงที่คุณโฟกัสอยู่ได้นะครับผม โอเคครับ มาดูที่ตัวหน้าจอของรุ่นนี้กันบ้างนะครับ หน้าจอของรุ่นนี้ก็ไม่แพ้กันเลยนะครับ เป็นหน้าจอแบบ AMOLED ขนาด หกจุดสี่สี่ นิ้ว ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus เลยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของเรื่องการใช้งานทั่วไปแล้วก็การเล่นเกมนะครับ รุ่นนี้นะครับใช้เป็น Snapdragon เจ็ดหกห้า จี เป็นการรองรับสัญญาณ ห้าจี แบบ Dual Mode ด้วยนะครับผม ผลิตบนสถาปัตยกรรม เจ็ด นาโนเมตร ทำให้เราสามารถใช้งานทั่วไปแล้วก็การเล่นเกมเนี่ยได้อย่างลื่นไหลมากๆนะครับ เทียบเท่ากับ Snapdragon แปดสี่ห้า เลยนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยความร้อนจะน้อยกว่า แบตเตอรี่ให้มาที่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมระบบชาร์จเร็วที่ สามสิบสาม วัตต์ และตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับระบบ Stay Cool ด้วยนะครับผม เป็นระบบแบบว่าที่ไม่ว่าเราจะใช้งานหนักหน่วงขนาดไหนเนี่ย ตัวเครื่องก็จะไม่ร้อนจนเกินไปนะครับผม ไม่ไปลดสัญญาณนาฬิกาของตัว ซี พี ยู นั่นเอง ในส่วนของสเปคอื่นๆในรุ่นนี้นะครับ มีระบบ High Res Audio มาให้ด้วยนะครับ ทำให้คุณภาพในการฟังเพลงเนี่ยดียิ่งขึ้นไปอีก รันบน Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย FunTouch โอ เอส เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับผม ทั้งหมดนี้กับราคาเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับผม สำหรับสาวก vivo หรือใครที่ต้องการกล้องหน้าเจ๋งๆเนี่ยต้องรุ่นนี้เลยนะครับ <laughs> เรียกได้ว่าเป็นการจัดกล้องหน้ามาอย่างแบบเต็มๆมากๆเลยนะครับ ซึ่งนอกจากตัวกล้องหน้าเนี่ยกล้องหลังก็ยังดีด้วยนะครับผม หน่วยประมวลผลที่เขาใส่มาให้เนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับผม อ่า เรียกได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย มาถึงรุ่นที่สี่ของวันนี้นะครับ Oppo Reno ห้า ห้า จี ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เน้นฟังก์ชันในกล้องหน้าพอสมควรเลยนะครับผมรองรับระบบชาร์จเร็วที่สูงมากๆด้วยนะครับผมตัวหน้าจอเนี่ยก็เป็นหน้าจอแบบลื่นไหลด้วยนะครับกับราคาเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็เหมือนจะเป็นรุ่นที่เน้นในเรื่องของกล้องเป็นหลักอยู่แล้วนะครับสำหรับ Oppo นะครับผมตัวกล้องหน้าที่เขาให้มาเนี่ยถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซลเลยนะครับเขาใส่ฟังก์ชันกล้องหน้าเนี่ยมาให้เยอะมากๆเลยนะครับทั้งในเรื่องของ Ultra Night Mode นั่นเอง ก็คือเราสามารถถ่ายวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยในสภาพแสงน้อยได้อย่างดีมากๆนะครับผมแล้วก็ยังมี Live เอช ดี อาร์ สามารถถ่ายวิดีโอกล้องหน้าในตอนที่มีแสงจ้าๆได้อย่างดีมากๆเช่นกันนะครับแล้วก็ยังมีระบบ Dual View นะครับผมที่จะใช้ทั้งเลนส์กล้องหน้าแล้วก็เลนส์กล้องหลังเนี่ยถ่ายได้พร้อมๆกันด้วย แล้วก็ยังมีระบบที่ทำให้เราเนี่ยสวยโดดเด่นกว่าใครด้วยนะครับ อย่างเช่น Portrait Beautification Video นั่นเองนะ <laughs> สังเกตได้เลยนะครับว่าเขาเน้นกล้องหน้ามากๆนะครับผมในรุ่นนี้ ซึ่งตัวกล้องหลังเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีไม่แพ้กันเลยนะครับ ให้มาทั้งหมด สี่เลนส์นะครับ สูงสุดที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มีเลนส์ Ultra Wide Angle นะครับ ให้มาที่ แปด ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ macro ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีเลนส์ mono ด้วยนะครับผมอ่าเป็นเลนส์ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เลนส์ mono ที่ สอง ล้านพิกเซลนั่นเอง ซึ่งตัวกล้องหลังที่เขาชูจุดเด่นมาก็คือระบบ Ultra Steady Video นั่นเองนะครับผม ที่ทำให้เราสามารถถ่ายวิดีโอได้อย่างนิ่งๆ นั่นเอง และเมื่อเราต้องการจะถ่ายภาพกลางคืนนะครับ ก็ยังมีโหมด Night Flare Portrait อีกด้วยนะครับผม ที่ทำให้เราโดดเด่นชัดเจนกว่ากับภาพยามค่ำคืนนะครับ และที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้ที่เขาชูจุดเด่นมาอีกก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเอง แบตเตอรี่ให้มาที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมระบบชาร์จเร็วที่ หกสิบห้า วัตต์เลยนะครับผม เหมือนกับรุ่นแรกเลยก็คือ realme เจ็ด Pro นะครับผม สามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในระยะเวลาเพียง สามสิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะ มาดูที่ตัวหน้าจอกันบ้างนะครับ หน้าจอเนี่ยจะให้มาที่ หกจุดสี่ นิ้วนะครับ ความละเอียด Full เอช ดี Plus แล้วก็มีอัตรา refresh rate ของหน้าจอเนี่ยที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ อีกด้วยนะครับผม ก็จะเป็นหน้าจอที่ช่วยให้เราสามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหล ส่วนในเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะครับผม การเล่นเกมเนี่ยรุ่นนี้จะเลือกใช้เป็น Snapdragon เจ็ดหกห้า จี นะครับผม ให้แรมมาที่ แปด กิก ความจุที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ ความแรงระดับนี้มอบประสบการณ์ความลื่นไหล แล้วก็ความเร็วแรงเนี่ยให้กับเพื่อนๆทุกคนแน่นอนนะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปเล่นเกม จะเอาไปทำงานเนี่ยก็ใช้งานได้อย่างลื่นไหล กับราคาเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็จากสเปคที่เขาให้มาในรุ่นนี้นะครับ ก็บอกตรงๆว่าเหมาะกับคนที่เน้นเรื่องกล้องด้วยนะครับผม แล้วก็จริงๆแล้ว ซี พี ยู ที่เขาใส่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าแรงอยู่แล้วนะ และที่สำคัญเนี่ยที่เขาเน้นหลักๆเลยก็คือเรื่องของระบบชาร์จเร็วนั่นเองนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นระบบชาร์จเร็วที่เร็วมากๆนะครับผม ชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยถือว่าเร็วมากๆนะครับผม เราสามารถใช้งานมือถือเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆ รุ่นที่ ห้า นะครับ Samsung Galaxy Note สิบ Lite ก็เป็นมือถือที่รองรับปากกานะครับผม ใครที่ต้องการปากกาในการใช้ทำงานนะครับ อยากได้หน้าจอสวยๆ ใช้งานได้ทุกสถานการณ์เนี่ย รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย กับราคาเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ในตัวเริ่มต้น อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่า Samsung Galaxy Note Series เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ที่มีปากกามาให้เรานั่นเองนะครับผมเราสามารถใช้ปากกาเนี่ยทำอะไรได้หลากหลายอย่างเลยนะครับ แต่ว่าเรามาดูในเรื่องของหน้าจอในรุ่นนี้กันก่อนนะครับผม ตัวหน้าจอของเขานะครับจะเป็นแบบ Super AMOLED อยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าเป็น Samsung อะเนาะ ความกว้างของหน้าจอจะให้มาสูงถึง หกจุดเจ็ด นิ้วเลยนะครับ เป็นหน้าจอที่ใหญ่มากๆ กับความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยเขาเรียกว่า Infinity O Display นั่นเอง เพราะว่ามีเลนส์กล้องที่เจาะรูอยู่ด้านบน จอใหญ่แล้วก็สวยคมชัดขนาดนี้นะครับทำให้เราสามารถรับชมคอนเทนต์เต็มตามากๆนะครับ แล้วก็ใช้งานได้อย่างดีเลยและแน่นอนนะครับผม อย่างที่เกริ่นไปนะฮะรองรับ S Pen นั่นเองนะครับผม ตัวปากกา S Pen นะครับเขาออกแบบโดยเทคโนโลยี Unibody นะครับผมทำให้ตัวปากกาเนี่ยมีขนาดเพียง ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับผม และก็รองรับแรงกดได้ถึง สี่ พันเก้าสิบหก ระดับเลย สามารถเขียนได้แม่นยำ สัมผัสลื่นไหลนะครับ เหมือนการเขียนบนกระดาษเลยนะครับผม อันนี้คือที่เขาโฆษณาเนาะ ซึ่งปากการุ่นนี้เนี่ยจะเป็นการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนั่นเอง เราสามารถเปลี่ยน S Pen เนี่ยให้เป็นรีโมทคอนโทรลได้ด้วยนะครับผม อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราต้องการถ่ายรูปนะครับ ก็กดที่ปากกาเพียงหนึ่งหรือว่าสองครั้งเท่านั้นนะครับผม และยังมีประโยชน์อีกต่างๆมากมายเลยนะครับ ผมรีวิวให้วันนี้ก็คงจะไม่หมดนะครับผม ลองไปดูเอาเองนะครับว่าเขาสามารถทำอะไรกับปากการุ่นนี้ได้บ้าง มาดูในเรื่องของแบตเตอรี่กันต่อนะครับผม ที่เขาให้มาในรุ่นนี้คือ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมใส่ระบบชาร์จเร็วมาให้ด้วยที่ ยี่สิบห้า วัตต์ ก็ถือว่าเป็นระบบชาร์จเร็วที่เป็นมาตรฐานนะครับ ไม่ได้ให้มาน้อยจนเกินไป สำหรับหน่วยประมวลผลที่เขาเลือกใช้ในรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็น Exynos เก้าแปดหนึ่งศูนย์ นะครับ มาพร้อมกับแรม แปด กิก แล้วก็ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นั่นเอง ถามว่าแรงแค่ไหนนะครับ ก็แรงเพียงพอที่จะเอาไปเล่นเกมได้นะครับผม เอาไปทำงานได้อย่างลื่นไหลอยู่แล้วนะครับผม และอีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเขาใส่ระบบสแกนลายนิ้วมือมาให้ที่ใต้จอด้วย มาดูในเรื่องกล้องของรุ่นนี้กันบ้างนะครับผม กล้องหน้าในรุ่นนี้ให้มาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนตัวกล้องหลังเนี่ยให้มาทั้งหมด สาม เลนส์ เลนส์หลักที่ สิบสอง ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide Angle ให้มาที่ สิบสอง ล้านเช่นกันนะครับผม แล้วก็มีเลนส์ telephoto ด้วยนะครับผมที่ สิบสอง ล้านพิกเซล มีระบบกันสั่นแบบ Super Steady นะครับผมที่ช่วยลดอาการสั่นตอนที่เรากำลังถ่ายวิดีโออยู่นั่นเอง แน่นอนว่ามือถือ Samsung นะครับเขาปรับแต่งแล้วก็ปรับจูนในเรื่องของการถ่ายภาพออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับผมทั้งเลนส์หลักนะครับผมเลนส์ wide หรือว่าจะเป็นเลนส์ telephoto เนี่ยก็สามารถถ่ายได้สวยงามมากๆนะครับผมจริงๆแล้วรุ่นนี้เนี่ยเขาใส่ระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส มาให้ด้วย ระบบกันสั่นแบบฮาร์ดแวร์นะครับผมไม่ได้เอาตัวซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยแต่อย่างใดและแน่นอนว่า S Pen ของเขาเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการถ่ายรูปอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าหรือว่ากล้องหลังนะครับผม ทั้งหมดนี้นะครับกับราคาเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมซึ่งเป็นราคาเริ่มต้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดหมื่นแปดพัน เลยนะถ้าเกิดว่าเราไปซื้อใน Lazada เนี่ยราคาจะประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับแต่ว่าใน Shopee ตอนนี้นะครับเราสามารถหาซื้อได้เพียง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับไม่เกินสำหรับ Galaxy Note สิบ Lite เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะลองเล่นปากกานะครับผมอ่าอยากจะสัมผัสว่าโทรศัพท์ที่มันมีปากกาเนี่ยมันจะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นยังไงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายภาพการจดงานนะครับการจดเลคเชอร์ต่างๆนะครับผมแน่นอนว่ามันก็จะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างง่ายขึ้นนะครับผมถ้าเกิดว่าใช้เป็นนะนะแล้วก็รวมถึงสเปคอื่นๆต่างๆที่เขาใส่มาให้เราเนี่ยซื้อ Samsung มารุ่นหนึ่งเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับผมก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับในราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มาถึงในรุ่นสุดท้ายของวันนี้นะครับนั่นก็คือ poco f สาม นั่นเองผมแถมให้อีกรุ่นหนึ่งละกันพอดีเพิ่งนึกขึ้นได้นะครับผมว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ให้สเปคมาดีมากๆกับราคาเพียง เก้า พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทด้วย จะบอกได้เลยนะครับว่ารุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าแค่หน่วยประมวลผลที่เขาใส่มาให้เนี่ย ก็คุ้มค่ากับราคาที่เราจ่ายไปแล้วนะครับ นั่นคือ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ นั่นเอง สัญญาณนาฬิกาเนี่ยวิ่งถึง สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์เลยนะครับ ไม่ว่าเราต้องการจะเล่นเกมที่มันหนักหน่วงขนาดไหนเนี่ย รุ่นนี้ก็จะตอบโจทย์เราได้อย่างสุดๆนะครับผม เป็น ซี พี ยู ที่รองรับระบบ ห้าจี ด้วย ในรุ่นเริ่มต้นนะครับ เขาจะให้แรมมาที่ หก กิก แต่ว่าเราสามารถเลือกซื้อแรม แปด กิกได้นะครับ ซึ่งตัวแรม แปด กิกเนี่ยจะให้ storage มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยนะครับผม ในราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้เนี่ยรองรับ Wi-Fi หก ด้วยนะครับผม ทำให้เราสามารถเล่นเกมหรือว่าใช้งานที่มันเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยได้อย่างแรงมากๆนะ ตัว ซี พี ยู รุ่นนี้นะครับ แน่นอนว่าความแรงมันมาพร้อมกับความร้อนนะครับผม เพราะฉะนั้นตัวเครื่องเนี่ยเขายังมีเทคโนโลยี Liquid Cooling มาให้ด้วยนะครับ ที่จะช่วยลดความร้อนของตัวเครื่องเนี่ยให้ต่ำลงได้นะครับ จะได้ไม่ต้องไปลดสัญญาณนาฬิกาทำให้ตัวเครื่องเนี่ยช้าลงไปอีกแบตเตอรี่ที่ให้มาในรุ่นนี้เนี่ย สี่พันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมระบบชาร์จเร็วที่ สามสิบสาม วัตต์ ก็แน่นอนว่าสามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในระยะเวลาเพียง ห้าสิบสอง นาทีนะ ไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง เหมือนทุกๆแบรนด์เลย แน่นอนนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยทำมาเพื่อการเล่นเกมเนี่ย หน้าจอที่เขาใส่มาให้นะครับผม มาพร้อมกับความลื่นไหลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็มี Touch Sampling Rate นะครับ ถึง สามร้อยหกสิบ ด้วยนะครับผม ก็คือเหมือนแบบเร็วกว่าชาวบ้านประมาณเสี้ยววินาทีนะครับ อย่างวิดีโอที่เห็นตัวหน้าจอนะครับ เขาจะให้ความกว้างมาถึง หกจุดหกเจ็ด นิ้ว แล้วก็ความละเอียดเนี่ยให้มาที่ Full เอช ดี Plus นะครับ ตัวจอนะครับเป็นจอแบบ AMOLED ด้วย รองรับแบบ เอช ดี อาร์ เท็น Plus แสงสว่างเนี่ยก็รองรับได้ถึง หนึ่งพันสามร้อย nits เลยนะครับ อาจจะไม่ใช่ Super AMOLED แต่ก็ถือว่าให้สีสันที่สวยงามนะครับผม แล้วก็ใช้งานได้อย่างลื่นไหลจริงๆ โอเค มาดูในเรื่องกล้องของรุ่นนี้กันบ้างนะครับ ตัวกล้องเนี่ยจะให้มาทั้งหมด สาม เลนส์นะครับ สูงสุดที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มีเลนส์ Ultra Wide Angle ให้มาที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็เลนส์ macro ที่ ห้า ล้านพิกเซลนั่นเอง ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับผม ซึ่งเขาก็จะมีฟังก์ชันต่างๆที่ใส่ให้มาอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่น Night Mode เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ แต่ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่ารุ่นไหนที่เขาทำมาเน้นในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ย กล้องเขาก็จะ drop ลงมาหน่อยนะครับผม ก็เลยไม่ได้ใส่ฟังก์ชันอะไรมาให้เยอะแยะมากมาย แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยเขาใส่ลำโพงคู่มาให้ด้วยนะครับ ทำให้เราจะเข้าถึงอารมณ์มากๆเลยเวลาเราเล่นเกมนะครับ และก็ยังรองรับแบบ Dolby Atmos ด้วยนะครับผม ระบบเสียงก็รองรับถึง Hi-Res Audio เลย ทั้งหมดนี้กับราคาเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ในรุ่นเริ่มต้นคือรุ่น แรม หก นั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น แรม แปด เนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สเปคเรือธงนะครับผม หลายๆอย่างเนี่ยทำออกมาเพื่อการเล่นเกม อ่าโอเคครับ นี่คือทั้งหมด หก รุ่นด้วยกันนะครับ ที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆในช่วงเวลานี้ ก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าผมหารุ่นที่เราสามารถหาซื้อได้ณตอนนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยยังมีรุ่นอื่นที่น่าสนใจมากๆนะครับ อย่างเช่น Redmi เค สี่สิบ Pro นะครับผมที่เป็นตัว gaming นะรุ่นนั้นก็น่าสนใจจริงๆนะครับผมแต่ว่ามันยังไม่มีขายในประเทศไทยอะเนาะเดี๋ยวรอให้เข้าไทยก่อนนะครับผมจะเอามารีวิวให้ดู โอเคครับ ก็หวังว่าจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกซื้อมือถือในงบราคาไม่เกิน หมื่นห้าพัน บาท ได้อย่างตรงใจที่สุดนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะลงในทุกๆ สัปดาห์สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย